จะซ้ำเติมเสือแบล็คเพื่อไฟปะทะเคียมรัน
ผมดีใจที่ได้อยู่ในสังเวียนที่ดีที่สุด และณตอนนี้ เธอหน้าน้องโอ จัดมาเถอะนะ สักดอกเถอะนะนะจ๊ะ
คอมเมนต์ไม่น้อยเลยที่เข้าไปซ้ำเติมเสือแบล็คซึ่งเท่าที่สังเกตไม่ใช่แค่เสือแบล็คนะครับใครก็ตามที่เจอกับความพ่ายแพ้ก็มักจะเจอคอมเมนต์ไปในทางลบเนี่ยเยอะมากเช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่ซูเปอร์บอลก็เคยโดนถาโถมและคนอื่นๆด้วยพอเขาฟอร์มดีก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพลาดพลั้งแพ้ขึ้นมาโอ้โหถล่มเละ แต่ถ้าเกิดนักสู้เหล่านั้นใครก็ตามที่พอจะมีภูมิต้านทาน พอจะดูออกว่าบางคนเขาก็พร้อมที่จะซ้ำเติม คือบางคนมันจ้องอยู่แล้วว่าพลาดเมื่อไหร่ละโดนแน่ แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ พร้อมให้กำลังใจเวลาชนะก็เข้าไปชื่นชมเวลาแพ้ก็เข้าไปให้กำลังใจและมันก็จะมีคนอีกแบบหนึ่งนะที่เข้าไปต่อว่าแต่ว่าแบบหวังดีแบบนี้ก็มีนะซึ่งแน่นอนว่าเกมกีฬาเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ด้านที่สวยหรูแม้แต่รชตะแม้เขาจะเคยกวาดเหรียญมามากมายเก็บชัยชนะมาแล้วนับไม่ถ้วนแต่มันจะมีเบื้องหลังที่ในบางไฟท์มันไม่เป็นไปอย่างใจคิด ร้องไห้ก็มีเพียงแค่ว่าคนนอกไม่รู้เท่านั้นเองกีฬามันก็เป็นแบบนี้มันมีล้มแล้วมันมีลุก มันอยู่ที่ว่าจะถอดใจและเดินหนี หรือลุกขึ้นมาเอาใหม่ ลองใหม่อีกสักตั้ง
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ มาดูดิ เผชิญหน้ากันซะหน่อยโชว์แผงหน้าอกกันซะหน่อยนี่โค้ชนาย นี่เพชรทนง มา นี่คู่ที่หลายคนรอคอย แล้วก็คู่นี้โอ้โหเดือดจริงๆนะคู่นั้นนะนี่มาหัวชนกันซะหน่อย เริ่มต้นขึ้นเคียมรันเกงดำ เสือแบล็คเตะไปก่อน เตะไปเสือแบล็คระมัดระวังตัวนะครับโอ้โหหลบทันเกือบไป front kick มาละเคียมรัน ดึงแล้วก็จะสวนด้วยหมัด low kick ถอย แล้วพร้อมด้วยการปัดหมัดนะเตะขาลำตัวไปทีนึง กดล่างแล้วก็เอ้าโหเรียบร้อยเลย โอ้โหจังหวะนี้เนี่ยเขารออยู่อะเอี้ย กะร้อยเสือแบล็คใส่แล้วก็จะได้กินด้วยหมัดนี้ โอ้โห เหมือนทำการบ้านมาเป็นอย่างดีแล้วมันได้ผลจริงๆอะนะ
อย่างที่บอกไปเมื่อหลาย ๆ คลิปที่แล้วว่าเคียมรันณตอนนี้ ผมคิดว่าณตอนนี้ไม่มีใครสู้เขาได้ แต่ที่แน่ ๆ เขาเรียกหาน้องโอ ซึ่งในความคิดส่วนตัวผมมองว่า เขาไม่น่าจะจับน้องโอมาชนกับเคียมรันในตอนนี้ แต่ถ้าเกิดให้น้องโอไปทำฟอร์มเพิ่มอีกสัก 1 ไฟต์2ไฟต์หรือ 3 ไฟต์อะไรก็แล้วแต่ แล้วมาเจอกันในตอนหลังอันนี้มีสิทธิ์ แต่ถ้าเป็นตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะยังไม่เจอ อันนี้คาดเดานะ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มส่วนนคร street fight 1 นาทีจาก 3 จังหวัดชายแดนนู่นเลย เพื่อมาลงนวมที่นี่โดยเฉพาะ และคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ต่อไปจะเป็นของแข็งของกลุ่มเราเลยแหละ
หมู่เข้ม เดินทางมาไกลครับนวมสีน้ำเงิน ส่วน นวมสีดำเนี่ยคือกริดนักล่ากริดถอยมาโอ้ยหมู่เข้มนี่เอาใหญ่แล้ว ผมไม่รู้จะเรียกเขาหมู่เข้มหรือว่าเรียกเข้มจักรยานไม่ใช่เข้มบีบอย เข้มโอ้โหมาแบบ พิทบูครูดอะ เหมือนเลย แต่เหมือนกับเขาจะชอบไมค์ไทสันนะผมว่านะดูสไตล์ และรอบนี้กริดนี่งานหนักมากผมกล่าวว่าเฮ้ยกริดต้องแบบว่าง่ายกว่านี้เจองานง่ายกว่านี้ที่ไหนได้ เอี้ยว โอ้โหกริดก็เจาะลำตัวได้หลายทีครับ ต้องเน้นลำตัวแล้วก็ต้องป้องกันใน ลูกแบบ overhead ที่มันมารัวซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย ของหมู่เข้มเนี่ย แม่ แล้วมันเดือดจริงๆไอ้คู่นี้เนี่ย ต่างคนก็ต่างไม่ยอมใส่กันโอ้โห